สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากัน แล้วก็ค่ำคืนนี้เป็นคิวของเราแล้วนะครับศึกโกปาเดเลรอบ 8 ทีมสุดท้าย เพื่อนรักเนี่ยเขาเข้าไปหมดแล้วแอตเลติโกมาดริดเรอัลมาดริดเมื่อคืนนี้ก็เกือบแย่นะแต่ก็ยังผ่านเข้าไปได้นะครับเรามีคิวที่จะบุกไปเยือนบาเลนเซียนะเดี๋ยวมีปรีวิวความพร้อมแล้วก็ฟันธงสกอร์ให้เหมือนเดิมนะครับก็โหคืนนี้เนี่ยเตะค่อนข้างดึกนะ ตี 3:30โอ้โหอดตาหลับขับตานอนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายนะข่าวเกี่ยวกับแฟรงกี้เดยองวันนี้เนี่ยมีคำยืนยันจากผู้อำนวยการของอัลอิติฮัดทีมในลีกซาอุดิอาระเบียครับที่เขาออกมาบอกผ่านสื่อเลยว่าจะมีการติดต่อหาบาร์ซ่าเกี่ยวกับในดีลของเดยองช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นไปตามที่คาดนะครับว่ามีทีมจากซาอุเนี่ยเขาจริงจังที่อยากจะได้ตัวเดยองจริงๆนะแล้วก็เห็นมีข่าวลือเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่บอกว่าก็อยากจะได้ตัวเดยองเหมือนกันนะแล้วก็ มีหลุดมาจาก อดีตนักเตะคนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่ามีการพูดคุยกันเอาไว้แล้วว่าลามีนยามาลจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อเบอร์ 10 ให้กับบาร์ซ่าในฤดูกาลหน้า เป็นใครออกมาพูดนะวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันฝากกดไลค์ด้วยขอคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ผมฝากกดด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนครับใครที่มองหาประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถยนต์ประกันบำนาญต่างๆนะครับต้องที่นี่เลยนะติดต่อคุณแมนนักกฎหมายขายประกันนะครับนอกเหนือจากซื้อประกันแล้วเนี่ยนะคุณแมนยังดูแลเรื่องของกฎหมายได้ด้วยนะแล้วก็ใครที่มองหาประกันสุขภาพนะครับต้องตัวนี้ครับที่ขายดีที่สุดจาก AIA ประกันเหมาจ่าย 5 ล้านบาทครับซื้อวันนี้มีโปรโมชั่น 2 ต่อเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 20,000 บาทครับต่อที่ 1 ผ่อน 0% ได้ 6 เดือนและต่อที่ 2 รับบัตรกำนัลแก๊ป 1,000 บาทนะครับเฉพาะแฟนๆที่มาจากช่องทางของผมนะใครที่สนใจติดต่อสแกน QR Code หรือจะเข้าไป search นักกฎหมายขายประกันคุณแมนได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆด้วยแล้วก็ใครอยากเปิดประสบการณ์ดูบอลที่ต่างประเทศอยากจะจัดทริปจัดทัวร์ไปกับกลุ่มแก๊งเพื่อนๆนะครับก็ติดต่อ Diva Plus ได้ครับออกแบบโปรแกรมได้ตามงบนะครับทัวร์ดูบาร์ซ่าเริ่มต้นเพียง 28,900 บาทราคานี้ยังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับได้ตั๋วดูบอลโรงแรมที่พัก Airport Hotel บริการรถรับส่งแบบครบวงจรแล้วก็ไกด์นำเที่ยวด้วยโทรศัพท์ได้เลยครับ065 459 5565 อย่าลืมบอกด้วยว่ามาจากผมนะครับอยากจะไปเมืองไหนไปดูคู่ไหนไปชมเกมไหนเนี่ยติดต่อแจ้งเขาได้เลยนะเขาบริการดีมากๆนะครับอ่ะเรื่องแรกของเราในวันนี้นะก็เป็นเรื่องราวของเดยองนะครับเพื่อนๆจำรามอนปราเนสกันได้ไหมเนี่ยคนเนี้ย เขาเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการของบาร์ซ่าครับในยุคสมัยของโจเซฟมาเรียบาโตเมลแล้วก็ลาออกไปนะตอนนี้เนี่ยเขาดำรงตำแหน่งครับเป็นผู้อำนวยการกีฬาของอัลอิติฮัดครับทีมยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดิอาระเบียนะล่าสุดเนี่ยปราเนสออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีการติดต่อหาบาร์ซ่าเพื่อพูดคุยสอบถามนะ ในดีลของเดยองปราเนสบอกว่าเอาจริงๆการพูดคุยกับบาร์ซ่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพราะทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญมากๆสำหรับเราการสนทนาเพื่อหาคำตอบว่าตลาดมันจะดำเนินไปในทิศทางไหนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆเดยองอาจจะยังมีความสุขกับที่บาร์ซ่าเขาเนี่ยปรับตัวเข้ากับทีมแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่ คุณเนี่ยจะไปดึงเอานักเตะที่ อยู่กับทีมหนึ่งที่มันดีอยู่แล้วได้แต่ผมจะมีการสอบถามเข้าไปอย่างแน่นอนความเป็นไปได้ของตลาดเนี่ยมันเปิดกว้างอยู่เสมอ นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าข้อเสนอจากฝั่งของอัลอิติฮัดที่เขาจะยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้อเดยองเนี่ยมันจะเท่าไหร่ นะคือในมุมของบาร์ซ่าผมว่าด้วยการที่สัญญาเหลือปีเดียวก็คงจะไม่ได้ตั้งค่าตัวเอาไว้โอเวอร์นะครับ 60-70 ล้านยูโรเนี่ยก็น่าจะพร้อมปล่อยแล้วทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอัลอิติฮัดว่าเขาจะโน้มน้าวใจเดยองได้หรือเปล่า ในมุมของผมผมว่ามันก็ยังเร็วเกินไปถ้าเกิดว่าเดยองจะเลือกย้ายไปอยู่กับอัลอิติฮัดนะครับจากที่ตอนนี้โดนแฟนๆแบบค่อนขอดบอกว่าอยู่กับบาร์ซ่าเพราะเรื่องเงินค่าเหนื่อยหรือเปล่ากลายเป็นถ้าเกิดเขาย้ายไปอยู่กับอัลอิติฮัดมันก็จะเป็นการตอบตรงจุดนี้ว่าเดยองเนี่ยอยู่เพราะเงินแน่นอนแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคือคนเราก็ทำงานแลกกับเงินนะคือใคร บ้างที่ไม่อยากจะได้เงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นการบ้านของฝั่งอัลอิติฮัดแหละเพราะผมเชื่อว่า ถ้าสุดท้ายบาร์ซ่าต่อสัญญาไม่ได้ยังไงก็ต้องวางเดยองเอาไว้ในตลาดก็คือพร้อมที่จะรับฟังทุกทีมที่ติดต่อเข้ามาแน่นอนนี่คือฝั่งของอัลอิติฮัดนะครับทีนี้ข่าวลือที่เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะมันมาจากคอร์ตออฟไซด์นะครับโดยผู้สื่อข่าวมาร์คบรุสนะก็ยังไม่ต้อง เชื่อมากฟังหูไว้หูนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่จับจ้องดูสถานการณ์ของเดยองอยู่แล้วก็ ลิเวอร์พูลเชื่อว่าจะสามารถเซ็นกับเดยองได้ในราคาค่าตัวไม่เกิน 35 ล้านยูโร ถ้าเกิดตัวนักเตะเนี่ยพร้อมที่จะย้ายออกจากทีม โอ้โห ก็ตัวเลขค่าตัวค่อนข้างที่จะถูกเลยทีเดียว นะครับ ก็ถ้า ให้ผม แนะนำ นะครับ ถ้าเขาแบบ ไม่อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปลิเวอร์พูลก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะกว่า นะเพราะว่าความสามารถเรื่องของอายุของเดยองมันยังเร็วเกินไปที่เขาจะไปเล่นที่ซาอุไปอยู่กับลิเวอร์พูลอย่างน้อยๆคุณได้ลุ้นแชมป์นะครับถามว่าได้เป็นตัวจริงหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของคุณ นะก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลงเป็นตัวจริงแต่ว่าอย่างหนึ่งคือลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ให้ค่าเหนื่อยมากเท่ากับที่เดยองรับอยู่กับบาร์ซ่าแล้วนะ คือตอนนี้ มันรวมหลายๆอย่างเดยองได้อยู่ประมาณ 700,000 ใช่ไหมครับคือถ้าไปอยู่ลิเวอร์พูลผมว่าเขาให้ได้มากที่สุดแบบ 200,000 250,000 ไม่เกินนี้เพราะขนาดแบบซาร่าขอค่าเหนื่อยเพิ่มลิเวอร์พูลยังไม่ยอมจ่ายเลย นะนี่คือจุดที่ต้องรอติดตามดูนะก็ยังคลุมเครือครับผมเองก็ยังตอบไม่ได้ว่าเดยองเนี่ยจะไปในทิศทางไหนจะอยู่กับบาร์ซ่าไหมหรือจะย้ายทีม นะต้องให้เวลาเป็นตัวตัดสินนะครับ เรื่องของแบ็คขวานะเมื่อวานนี้มีข่าวกับทางดานิเอลมูนยอสนะของคริสตัลพาเลซนะครับแล้วผมก็พูดชื่อคนนี้มานะก็คือทางมาร์คปูบิลนะคนนี้เป็นแบ็คขวาทีมชาติสเปน นะครับก็ บาร์ซ่าเนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงด้วยมาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยอยู่กับทีมเก่า นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาย้ายมาอยู่กับอัลเมเรียแล้ว นะครับก็ซื้อมาในราคาไม่แพงน่าจะแค่แบบสัก 4-5 ล้านยูโรเท่านั้นเอง นะแล้วก็ฟอร์มของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นแบ็คขวาอายุน้อยครับ21 ปีแต่จุดเด่นของเขาอ่ะคือเรื่องของส่วนสูงนะในวิกิพีเดียเนี่ยใส่เอาไว้ที่190 เซนติเมตร นะก็ย้ายมาจากเลบันเต้นะครับเคยอยู่กับเลบันเต้มาก่อนแล้วก็มาอยู่อัลเมเรีย นะถามว่าฟอร์มเป็นยังไงก็ถือว่าใช้ได้แต่ก็คง ยังไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้นด้วยการที่ตัวเขาใหญ่นะจุดเด่นนะมันก็ชัดเจนนะครับเรื่องของการเข้าประทะนะเรื่องของการเบียดสกัดแล้วก็เป็น แบ็คขวาที่สามารถเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็คได้ด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์จากตัวเขานะครับตามรายงานจากสื่อ นะก็มี ทางโตโดฟิชาเคสนะครับที่บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยยังคงติดต่อกับเอเย่นแล้วก็บุคคลใกล้ชิดของปูบิลเพื่อให้แน่ใจว่าตัวนักเตะยังไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายไปอยู่กับทีมอื่นนะครับเหมือนกับสอบถามนะแล้วก็แจ้งกับตัวปูบิลเอาไว้ว่าเอ้ยเราเนี่ยสนใจคุณจริงๆนะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอเวลาในการพิจารณาหลายๆตัวเลือกก่อนแต่คุณเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน list ของเรานะที่เราก็ให้คำชื่นชมนะสนใจที่แบบอยากจะดึงตัวมาร่วมทีมอยู่นะครับค่าตัวไม่แพงตามที่สื่อประเมินนะก็เชื่อว่าน่าจะไม่เกินสักแบบ 10-15 ล้านยูโร นะก็เป็น เหมือนกับ ตัวเลือกที่ save cost ค่อนข้างที่จะ low cost หน่อย นะครับแต่ก็ไม่แย่นะลองไปดูฟอร์มดูก็ถือว่าใช้ได้ นะครับเขาโดดเด่นกับการเล่นให้ทีมชาติสเปนชุดโอลิมปิก นะเป็นตัวจริงตลอด นะสำหรับมาร์คปูบิล นะครับ มาดูริวัลโดสีผมนี่เพิ่งไปเจอที่ฮ่องกงนะก็เขาก็ออกมา พูดคุยนะครับเป็นงานเขานะเกี่ยวกับบาร์ซ่า นะเอาเรื่องแรกก่อนนะครับสิ่งที่หลุดออกมาจากปากของริวัลโดครับพูดถึงลามีนยามาล ริวัลโดบอกว่ายามาลเนี่ยเปรียบเสมือนอัญมณีของบาร์ซ่าเขาคือนักเตะที่ถ่อมตัว นะไม่ยอมให้ชื่อเสียงหรือว่าเงินทองเนี่ยมาครอบงำจิตใจของเขาผมเนี่ยชื่นชมผู้เล่นที่มีทัศนคติแบบนี้เขาเป็นเด็กหนุ่มที่สมควรได้รับสิ่งดีๆผมเนี่ยอยากจะเห็นเขาประสบความสำเร็จที่บาร์ซ่ายามาลเล่นด้วยประสบการณ์มากมายแม้ว่าเขาจะเพิ่งอายุ 17 ปีแล้วก็มีการพูดคุยกันไปแล้วว่ายามาลเนี่ยจะสวมเสื้อหมายเลข 10 ให้กับบาร์ซ่าในฤดูกาลหน้าโอ้โห ไม่รู้ว่าไปได้ยินได้ฟังมาจากไหนหรือเปล่านะครับแต่ริวันโดพูดเลยนะว่ามีการคุยกันไปแล้วว่ายามาลน่าจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อเบอร์ 10 ริวันโดพูดต่อครับบอกว่าเลวานดอฟสกี้ยามาลแล้วก็ราฟินญาเนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนในการเป็น3ประสานแห่งประวัติศาสตร์ของบาร์ซ่าการเล่นร่วมกันของพวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะมีการ link up play เล่นเชื่อมโยงกันแล้วก็ไม่มีอัตราคือแบบทุกคนแบบพร้อมจะช่วยเหลือกันไม่มีใครที่แบบเห็นแก่ตัวไม่มีใครแบบอยากจะยิงประตูคนเดียวนะครับทุกคนเนี่ยต่างก็ อำนวยความสะดวกนะจ่ายบอลให้กันและกันไม่ได้แบบเล่นแบบตัวใครตัวมันนะครับนี่คือ คำพูดจากริวัลโดก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นความจริงหรือเปล่าซึ่งผมมองว่ามันก็ make sense นะถ้าเกิดอันซูฟาติย้ายออกไป แล้วยามาลจะใส่เบอร์10มันก็ได้ในแง่ของ marketing อะนะเรื่องของการตลาดอะผมว่าเสื้อขายดีแน่นอนดีกว่าเบอร์19อะนะแล้วก็ดูทรงตอนนี้โอกาสที่ฟาติจะย้ายออกอะมันก็แบบมีสูงมากๆเพราะว่าฮันซี่ฟลิกเขาไม่เลือกใช้งาน นะนี่เป็นข่าววงในจากตำนานของทีม นะครับ มาดูค่ำคืนนี้ครับบาร์เซโลนาเจอกับบาเลนเซียนะย้ำอีกทีนะครับเตะในเวลา 3:30 น.นะส่วนช่องทางในการรับชมเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเราก็นะขึ้นป่า เข้าป่าขึ้นเขานะครับหาช่องทางธรรมชาติ นะก็ ต้องใช้ความสามารถกันนิดหนึ่ง นะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกกันก่อนนะก็โดนถามทุกนัดเลยว่านัดนี้ใครจะลงเป็นตัวจริง ในตำแหน่งผู้รักษาประตูใครจะลงเฝ้าเสานะครับฟลิกก็ยังย้ำคำเดิมว่าตอนนี้เชสนี่คือผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของเรา เรื่องนี้ได้รับการยืนยันแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องของอินกี้เปนย่าหรือเรื่องของเชสนี่2คนแต่มันเกี่ยวกับทั้งทีมและเราตัดสินใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงที่สุดของทีมเสมอนั่นคือแนวทางที่ผมเนี่ยยึดปฏิบัติมาตลอด อินากี้เปนย่าเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมเราเนี่ยเลือกเขาเพราะบุคลิกของเขาและแน่นอนเพราะสไตล์การเล่นของเขาด้วยแล้วก็วิธีการเล่นของเขาผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเราทุกคนเนี่ย ต่างก็ทำผลงานได้ดีแต่ผมขอย้ำอีกครั้งว่าเชสนี่จะยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของเราเหมือนเดิม นะครับเท่ากับว่าไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเกมบอลลีกเกมบอลถ้วยเกม UCL บอลยุโรปจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันหรือเปล่าหลักๆเนี่ยฟิกจะใช้เป็นเชสนี่นะครับลงเป็นตัวจริงเลย นะถามว่าเพราะอะไรคือผมก็ เดาไม่ได้หรอกว่าเหตุผลลึกๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแต่ผมเชื่อว่าฟิกคง ไม่ได้อคติหรือเกลียดชังเป็นย่า เป็นการส่วนตัวมันคงเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมเป็นเรื่องของระเบียบวินัยนะเป็นสิ่งที่ฟิกได้เห็นจากตัวของเชสนี่ในการซ้อมอะแม้ว่าเกมอย่างเป็นทางการมันอาจจะแบบดูโลกโลกดูลนลนมีแบบนะครับมีมอะไรต่างๆเนี่ยแต่โดยรวมเขาน่าจะทำได้ดีกว่าเป็นย่าจริงๆตรงจุดเนี้ยก็ต้องเคารพการตัดสินใจของฮันซี่ฟลิกด้วย นะครับถามว่าเห็นใจเป็นย่าไหมเห็นใจแต่โลกของฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละครับถ้าเกิดว่าคุณทำได้ดีกว่าในมุมมองของโค้ชยังไงเขาก็ต้องเลือกคุณอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันก็อาจจะมีแบบจุดเล็กๆที่เป็นย่ายังสู้เชสนี่ไม่ได้ ส่วนกาบีนะครับก็ได้รับการกระทบกระเทือนทางศีรษะในเกมนัดล่าสุดนะก็กลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าตามกฎเนี่ยเขาจะยึดแบบเดียวกันหรือเปล่าว่านักเตะที่มี concussion นะศีรษะกระแทกเนี่ยจะต้องพักอย่างน้อย7วัน นะครับคือถ้าอิงจากกฎข้อนี้เนี่ย กาบีก็จะลงเล่นในเกมวันนี้ไม่ได้นะครับต้องพักต่อไปก่อนแต่ว่าฮันซี่ฟิกเนี่ยพูดประมาณว่ากาบีเป็นตัวเลือกของเราในเกมนี้ นะก็อาจจะไม่ได้อิงตามกฎนะหรือว่ามันอาจจะดูแบบความหนักเบาด้วยหรือเปล่าของกาบีมันอาจจะแบบไม่ได้หนักมาก นะครับฟิกบอกว่ากาบีเนี่ยเป็นตัวเลือกเช่นเดียวกับดานิโอโมนะจะได้ลงเล่นอย่างน้อยเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของเกมเราทุกคนเนี่ยต่างก็รู้ถึงความสามารถว่าโอโมเนี่ยทำอะไรได้บ้างในสนามเขามีความสำคัญต่อเราในทุกครั้งที่มีบอลโอโมเป็นนักเตะที่สามารถเล่นในแนวรุกหรือว่าในแดนกลางได้โอโมรู้วิธีการทำประตูแล้วก็ครองบอลไว้กับตัวการมีเขาอยู่ในทีมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเราจะต้องดูแลเขาเพราะอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับมันค่อนข้างบ่อย นะครับก็ยังไม่ได้หมดความหวังในตัวของโอโม นะอยากจะให้แบบยืนระยะได้แบบลงเล่นอย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนักข่าวถามบอกว่าฟิกเนี่ยคุณจะ ใกล้จะวันเกิดของคุณแล้วอายุครบ60ปีนะคุณรู้สึกยังไงบ้างกับการแบบ ทำงานที่บาร์ซ่าจนถึงตอนนี้ฟิกบอกว่าผมรักสโมสรแห่งนี้ผมชอบที่จะทำงานร่วมกับบาร์ซ่าในทุกๆวันกับทีมงานฝ่ายเทคนิคแล้วก็ทีมงานผู้ฝึกสอนเราทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขมันยอดเยี่ยมมากจริงๆเพราะว่าผู้เล่นที่นี่เนี่ยก็มีความพิเศษเฉพาะตัวผมเนี่ยไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยโหพูดเอาไว้แบบค่อนข้างซึ้งจริงๆนะก็ไม่แปลกที่ทำไมหลายๆคนจะแบบ นะรักในตัวของฟิก นะครับ มาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยนะก็เกมนัดล่าสุดเนี่ย น่าจะจำกันได้นะครับเราถล่มบาเลนเซียไปแบบขาดลอย7-1นะก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะมาแบบเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นหรือเปล่า นะก็ 4-3-3 นะครับหรือ 4-2-3-1 นะในแผนของฟิกเชสนี่เฝ้าเสาครับแนวรับกุนเด้อาราโคคูบาซี่เบลเด้นะอินิโกมาติเนสกลับมาแล้วนะครับต้องรอดูว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่ากองกลางเนี่ยเขาเซตเอาไว้ว่าเป็นเปรดี้เดยองกาซาโด นะก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เปรดี้อาจจะเล่นเป็นกลางรุกเดยองกับกาซาโดจับคู่กันนะแล้วก็ปีกขวายามาลปีกซ้ายราฟินญาหน้าเป้าเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับแต่ฮันซี่ฟิกบอกว่าอาจจะมีการ rotation ผู้เล่นในหลายๆตำแหน่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้จับตามองพวกนักเตะอย่างปาโบตอเร นะครับหรือว่าอินิโกมาติเนสนะเอ็กเตอร์ฟอร์ดเกราดมาตินพวกเนี้ยนะอาจจะได้ลงสนามเพราะว่าพอจบจากเกมนี้เกมลีกนัดต่อไปเนี่ยเราจะต้องเจอกับเซบีย่า นะฝั่งของบาเลนเซียครับก็เหมือนเดิมนะ 4-2-3-1 พวกตัวหลักๆนะครับกาย่ามามาดัชวิลลี่ นะ เก เกเรล่านะครับอัลเมดาดูโรโลเปสไรโอคาพวกนี้ ผมว่าน่าจะชนะได้แต่สกอร์น่าจะไม่ห่างเท่ากับเกมก่อนเพราะบาเลนเซียน่าจะรู้วิธีการแล้วแหละ นะครับแล้วก็นัดที่แล้วเนี่ยพวกเขาก็ เก็บชัยชนะเหนือเซลตาบิโก้มาได้ ผมว่าบาร์ซ่าชนะ 2-0 วันนี้นะครับคือมันก็อาจจะยากขึ้นกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าเราจะเป็นการแบบบุกไปเยือนที่บ้านของเขา ผมให้บาร์ซ่าชนะ 2-0 นะครับรอติดตามได้คืนนี้ ตี 3:30 อ่ะเราจะปิดท้ายกันที่สัมภาษณ์ของเคราดมาตินนะครับพูดถึงน้องหน่อยนะเดี๋ยวน้องจะน้อยใจคือเขาก็ไปนั่งพูดคุยกับทางช่องทาง Official ของสโมสร นะหลังจากที่ทำการต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วนะครับมาตินบอกว่าต้นแบบของผมเนี่ยคือจอร์ดี้อัลบาถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ผมก็อยากจะอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยไปตลอดอาชีพการค้าแข่งเลยผมไม่ลังเลเลยนะที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ กับบาร์ซ่า คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ3ปีก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าเส้นทางของผมอ่ะมันจะมาได้ถึงขนาดนี้แต่ผมก็ทุ่มเททำงานอย่างหนักเบื้องหลังนะซึ่งอาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นการร่วมงานกับฮันซี่ฟิกเนี่ยเขาเป็นโค้ชที่ทำงานหนัก แล้วก็มีความมุ่งมั่นในตัวเองสูงมากๆตอนที่ผมถูกเรียกตัวมาในช่วง pre-season เนี่ยผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะได้อยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าแต่ผมก็มั่นใจว่าผมเนี่ยนะฝึกซ้อมอย่างหนักและทำผลงานได้ดีผมหวังว่าจะได้อยู่กับบาร์ซ่าไปให้นานที่สุด ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสผมก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไปก็แบบอยากจะแขวนสตั๊ดที่นี่เลย นะครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่แบบ จงรักภักดี นะกับสโมสร เอาใจช่วยนะครับเขาอาจจะยังมีข้อบกพร่องอยู่บ้างแต่โดยรวมมันก็ไม่ได้แบบแย่ไม่ได้เลวร้ายขนาดที่จะต้องแบบผลักไสไล่ส่งกัน นะครับ อ่ะนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากกันอย่าลืมนะ ตี 3:30 นะครับเตะดึกมากๆใครอยากจะอ่านข่าวอ่านคอลัมน์บทวิเคราะห์เพิ่มเติมหรือว่าดูไฮไลท์ นะครับฟันธงต่างๆร่วมสนุกกิจกรรมเนี่ยก็เรียนเชิญที่เว็บไซต์ lockscore.com นะครับ search ได้เลยหรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างนะเว็บข่าวกีฬาของคนรุ่นใหม่24ชั่วโมงนะครับผมก็จะมีกิจกรรมให้ตอบคำถามนี่อ่ะ เฟอร์ดินานด์เคยถูกแบนยาว8เดือนหลังจากนั้นกลับมาเล่นเกมแรกเจอกับทีมใดโอ้โหยากมาก เล่นให้แมนยูไปกี่เกม460เลขสวยๆแขวนสตั๊ดกับทีมไหน ทีมไหนวะ โอ้โห ไม่รู้อ่ะ คือถ้าเป็น คำถามพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมโง่มากเลยนะครับก็จะได้ coin นะพอได้ coin เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปซื้อของตกแต่งนี่เขามีของเข้าใหม่ด้วย นี่นะครับพอซื้อเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่ในห้องแต่งตัวของเราเอง นะครับก็ฆ่าเวลาได้แล้วก็มีกิจกรรม นะ ตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัล นะครับในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์ด้วยฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะคืนนี้ก็น่าจะมีไลฟ์แหละนะขอแบบกลับมานอนอย่างเต็มที่ก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ